ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าฉันมีเงินสักพันหนึ่งสองพันฉันเอาไปกินหมูกระทะกินเบียร์ทีเดียวมีความสุขเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้พฤติกรรมแบบนี้นะคุณอั๋นมันไม่ใช่พฤติกรรมที่อยู่ๆมันเกิดขึ้น
อืมอืม อืมอืมอืม
มันเป็นพฤติกรรมจาก จากไลฟ์สไตล์อันเกิดจากเศรษฐสถานะของเราอะแล้วท้ายที่สุดน่ะมันก็บ่มเพาะกลายเป็นนิสัยให้
อืมอืม อืมอืม
เอ่อ กำขี้ดีกว่ากำตดอย่างเงี้ยเอาความสุขเฉพาะหน้าเพราะไม่
อืมอืม
ไม่ ไม่มีอะไรเหลือที่จะคาดหวังอะไรที่ยาวกว่านั้นแต่อีหวยเงินออมอ่ะมันจะมาปรับพฤติกรรมตรงนี้คุณหนัน
ครับ
เพราะว่ามันทำให้เราลุ้นทุกวันศุกร์ด้วยขณะเดียวกันทำให้เรา
อืมหืม
visualize visualize เงินที่เราจะมีในอีกยี่สิบปีสิบห้าปี
อืม
หรือบางคนตอนนี้อายุห้าสิบปีห้าสิบสองปีแบบพี่แขกมันก็แค่อีกแปดปีเองอย่างเงี้ยมัน visualize ได้พอมัน visualize ได้
อืมอืม ครับ อืม
motivation มันส่งถึง
อืมอืมครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวบางคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมคนบอกว่าคนยิ่งจนยิ่งซื้อของแพงไม่ได้แปลว่ายิ่งจนแล้วอยากจะซื้อหลุยส์วิตตองชาแนลพราด้านะเปล่านะแต่
อืม ค่ะ อืม
logic นะฮะอย่างเช่นเอ่อพอคุณมีเงินติดในกระเป๋าน้อยแทนที่คุณจะซื้อแชมพูขนาดใหญ่สุด
ใช
คุณจะซื้อแชมพูขนาดเล็กสุด
่
อ่าเพราะอะไรเพราะว่าราคาต่อหน่วยมันถูก
อื ม ใช
เช่น่ อ่าซื้อขวดเล็กสุดน่ะขวดละสามสิบบาทเองแต่ถ้าคุณหารเฉลี่ยต่อต่อต่อมิลลิลิตรคุณจะพบว่ามิลลิลิตรที่คุณซื้อแพงมาก
อืม อืม
เพียงแต่เมื่อคุณจ่ายเงินทั้งก้อนมันจ่ายน้อยเขาจึงบอกว่าคนที่มีเงินน้อยบ่อยครั้งหรือส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเลือกซื้อด้วยด้วยสไตล์แบบนี้ด้วยความจำเป็นแบบนี้จนเขากลายเป็นคนที่ใช้ของแพงมากเมื่อหารจำนวนออกมาต่อหน่วย
อืม อืม ใช
ในขณะที่ซูพี่แขกบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันซื้อขวดหนึ่งสองลิตรเลย
่
เมื่อหารต่อหน่วยมาถูกมากแต่พี่จ่ายพี่พี่แขกอาจจะต้องหยิบเงินออกจากกระเป๋าทีละ
อืม อืม
พันห้าร้อย เพื่อซื้อแชมพูขวดใหญ่เขาบอกว่าโอ้ย พันห้าร้อย จะเก็บเงินไว้กินข้าวได้ต้องเดือนหนึ่งไม่เอาจะซื้อแชมพูมาทิ้งไว้ทำไมฉันซื้อแชมพูหมดเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเติมแต่ปรากฏว่าแบบนั้นต่อหน่วยมันแพง
ใช
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับผมนะอ่ะก็เป็นเรื่องนี้แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับในรายละเอียดต่างๆเมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงแค่เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะต้นแบบนะครับรายละเอียดยังต้องพัฒนาอีกเป็นปีนะฮะ
่ ค่ะ เขาบอกเพียงต้องการการขัดเกลาอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปี
เป็นปี ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไม่ได้
รายละเอียดของนโยบายค่ะ
ไม่ไม่ได้แปลว่าอันนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเหมือนไอ้ digital wallet ก่อนอันนี้ระยะเท่าไหร่อ่ะเถียงกันแทบตายสิบกิโล หกกิโลสี่กิโลเขาบอกตั้งแต่วันแรกเลยว่านั่นเป็นเพียงแค่ตัวตุ๊กตาตั้งไว้เฉยๆถึงเวลาปรับเปลี่ยนได้แต่ให้เข้าใจวิธีคิด
อืม
แค่นั้นเองอันนี้ก็คือมาพร้อมกับ logic ของวิธีคิดส่วนรายละเอียดอ่ะมีไอเดียก็สามารถที่จะช่วยกันนำเสนอไอเดียโดยไม่จำเป็นต้องด่า ก็ได้ อืมครับผมอ่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ